ไม่เซอร์ไพรส์ก็คือเค้กตั้งอยู่ในตู้เย็นตั้งแต่แรกแล้ว
เอา
เข้ามาก็รู้ว่าเขาก็คือเป็นแก๊งๆนั่นแหละชวนกันมาครับก็เขาก็ถามนัดวันมาก่อนว่าฉันว่างวันนี้วันนี้วันนี้เลือกวันมาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยว่างวันนี้ก็นัดเพื่อนๆกลุ่มอื่นมาด้วยเขาก็ซื้อเค้กมาเองเลย
อ๋อ
ก็เลยแบบโหไม่น่าเชื่อคุณฐิสาจะซื้อเค้กมาให้อะไรเงี้ย
อืม
ก็อวยพรมาครับก็แบบ เธอมีทุกอย่างแล้วก็ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยก็มีความสุขมากๆครับ
ฉันชอบ ฉันชอบฉันชอบฉันชอบ
แนะน
กึ่งแนะนำกึ่งอวยพรครับอาจจะมี acting ผสมเข้าไปบ้างตอนที่แบบว่า
เอาแล้ว acting เหรอ
ในคลิปโอ้ acting ดิโห
โอ้โห
เซอร์ไพรส์จังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขามาอวยพรก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณแบบฐิสาด้วยที่แบบมา เซอร์ไพรส์ในวันเกิดครับ
ำไหนๆก็พูดถึงฐิสาเมื่อวานเมื่อคืนเขายกเค้กมาให้เลยเป็นไงบ้างคะ
ครับ โอ้โห คำถามอื่นไม่ตั้งกล้องคำถามนี้ตั้งกล้อง
หน่อย
เขาตั้งกล้องอยู่แล้ว
อ๋อเหรอเขาเพิ่ง่มาตั้งอันนี้
ไม ดูความหล่อ
เขาถือ
เธ
อยู
ตั้งนานแล้วเขาถือ่ตั้งนานแล้ว
อ พี่ตั้งนานแล้วเขาเพิ่งมาตั้งอันนี้
ไม่ เขาถือตั้งนานแล้ว
ไม่ ก็ดูในกล้องมันหล่อนี่ไง
อ๋อเหรอครับ
อ่ะเขินนะคะหรือว่าไง
ผมไปไม่เขินครับปกติครับ
เซอร์ไพรส์เหรอหรือว่ามันเห็นแบบช็อตติดหน้าอะไรเงี้ย
ไม่เซอร์ไพรส์ก็คือเค้กตั้งอยู่ในตู้เย็นตั้งแต่แรกแล้ว
เอา
เข้ามาก็รู้ว่าเขาก็คือเป็นแก๊งๆนั่นแหละชวนกันมาครับเป็นเพื่อนด้วยกันก็ เขาก็ถามนัดวันมาก่อนว่าฉันว่างวันนี้วันนี้วันนี้เลือกวันมาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยว่างวันนี้ก็นัดเพื่อนๆกลุ่มอื่นมาด้วยก็มาเขาก็อยากมา birthday กันครับแล้วเขาก็ ซื้อเค้กมาเองเลยก็เลยแบบโหไม่น่าเชื่อคุณฐิสาจะซื้อเค้กมาให้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
เขาเขียน
คือเราเห็นเค้กตั้งแต่แรกแล้ว
เค้กของเขาไม่เห็นแต่เค้กของเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเห็น
อ๋อ
อ๋อ
ก็อวยพรมาครับก็แบบ เธอมีทุกอย่างแล้วก็ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยก็มีความสุขมากๆครับ
ฉันชอบ ฉันชอบฉันชอบฉันชอบ
เออ
ก็กึ่งอวยพรกึ่ง อะไรไม่รู้
ให้คำแนะนำ
กึ่งแนะนำกึ่งอวยพรครับ
แล้ว
ถือว่าเป็นคนที่รู้จักกันจริง
รู้จักกันจริงใช่
แล้วหน้าเค้กเขียน
ก็รู้สึกว่ามันก็เรียวดีแล้วก็แบบโอเคขอบคุณมากครับ
หน้าเค้กเขียนว่าอะไรคะ
Happy Birthday คุณนภัทรเอ้ยกนพเขาเรียกคุณกนพ
อ๋อตอนออก
ใช่
ค่ะ
พัดไม่ได้ยาวเลย
เออ
ก็ต้องบอกกัน
ไม่กนพมันเขียนเต็มยาวไงเขาเลยย่อมาว่าก
อ๋อ
นหนูพอสำเภา
อ่ะแล้วโดยปกติเขาเรียกเราว่าอะไร
เธอเรียกเธอ
อ๋อ ค่ะคอมเมนต์แบบว่าชาวเน็ตคอมเมนต์ชาวเน็ต
เออรันละ
ชาวเน็ต
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตเขาบอกว่า
ชาวเน็ตหรือว่าชาวเน็ตหรือพี่
พี่มันเข้าไปคอมเมนต์ด้วย
เออหลายคนแบบว่าเออฟินฮอปอุ๊บเออาอุ๊บ
<laughs> ไม่ต้องฮอปครับ ไม่ต้องฮอปไม่ต้องพิน ก็เป็นเพื่อนกันครับนั่นแหละตามภาพมันเลยคือ
เอามันไม่ขยับความสัมพันธ์เหรอคะมันดูแบบเออมันโอเคนะ เราโตแล้วด้วยอะ
มันขยับเป็นเพื่อนที่แบบลึกซึ้งมากขึ้นนะสิครับ
อืม
มันก็
แก๊งเพื่อนๆเราแซวกันไหมพี่กัน
โอ้โหแก๊งนั้นเขาแซวชอบแซวอยู่แล้ว
เออ
คือมันก็สนุกที่แบบพวกเขาได้แซวกันอะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบ เข้าใจไงว่ามันก็คือแบบเออแซวเล่นๆเฉย
คือเรากับฐิสาเริ่มชินแล้วจากตอนแรกๆคือแบบว่าโอ
ๆชินครับ
เกรง้
โดนแซวยับก็อาจจะมี เขินตอนนี้คือ
มีเขินบ้างใช่แต่พอตอนนี้ก็พอเราได้กลับมาแล้วก็
ชิน
รู้จักกันในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะสนิทใจในความเป็นเพื่อนกันแบบจริงๆอะครับ
เขาชินไหมเพราะว่าแก๊งเราแซวก็ไม่ใช่คนแซวปกติไง
เขาก็ค่อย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 ๆชินไปเรื่อยๆครับ <laughs> เริ่มชินแล้วหลังๆเริ่มชินแล้วเมื่อก่อนอาจจะแบบเออก็มีแบบเขินบ้างอะไรบ้างแต่หลังๆก็เริ่มแบบ
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยแบบว่า
เออ
เราขำๆไงครับ
อ๋อ
อืม
พอปีนี้ได้มีคนถือเค้กเป็นเขา
เมบี
เขามีทุกปีครับ <laughs> คนถือเค้ก
คนถือเค้กเป็นเขา
อ๋อเป็นเขาเป็นเขาโอ้ดีใจมาก ดีใจมากอาจจะมี acting ผสมเข้าไปบ้างตอนที่แบบว่า
อ๋อแล้ว acting เหรอ
ในคลิปโอ้ acting ดิ
เอาเหรอ
ก็เห็นเค้กมาตั้งแต่อยู่ในตู้เย็นอ่ะผมก็ต้อง acting แบบโห
ก็ทำเป็นไม่เห็น โอ้โห
เซอร์ไพรส์จังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขามาอวยพรก็ขอบคุณจริงๆ
เออแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณแบบพี่สาด้วยที่แบบมา เซอร์ไพรส์ในวันเกิดครับ
เออ มีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหมนอกจากเค้ก
อ๋อมีของขวัญ
เออ
ไม่น่าเชื่อ
เออ
เออ
พิเศษสุด
มีอะไรมีอะไรเป็นไร
ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบเขารู้ว่าผมชอบชงชา
อ๋อ
บอกได้แหละเนาะบอกได้แหละก็ซื้อแบบเซ็ตถ้วยชามาให้นะครับ
อืม
แต่เราไม่ชาเย็นเนาะ
ผมชาเขียวครับผมไม่ชาเย็น
ไม่หลงกลเนาะ
<laughs> ไม่หลงกล
สนุกเป็นเพื่อน
เพื่อนครับ
อ๋อ
เพราะหลายคนเขาก็แบบว่า
เชียร์แหละ
ลุ้นเชียร์กันอยู่ตลอดเวลา
อืม
ครับผม
ได้เห็นไหมคะที่แบบแฟน
เห็นครับเห็นเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ happy แล้วก็แบบเอ็นดูใน moment ของเราอะไรเงี้ยแต่ก็ ผมว่าตอนนี้มันคือความสัมพันธ์ที่ดีมากๆของเราทั้งคู่ในความเป็นเพื่อนแล้วก็เราก็ happy ที่จะแบบเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ